วันนี้เราจะมาขจัดคราบเลือดกันนะคะ ลูกค้าเป็นเสื้อวินเทจนะคะ ลูกค้าส่งมาขจัดนะคะ เห็นไหมคะเป็นคราบเลือดอย่างนี้เลยนะคะ เราทำผ้าให้เปียกน้ำก่อนนะคะ ลูกค้าแล้วเราจะใช้ยาเอ่อน้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ เราจะหยดไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าใช้น้ำสีแดงก่อนนะคะ หยด หยดอย่างนี้นะคะ ถ้ามันเป็นคราบเลือดเดี๋ยวพอเราใส่น้ำสีขาวลงไปมันจะฟูขึ้นมาเราเห็นนะคะ ใช้ตัวนี้ต้องระวังนะคะ กัดมือนะคะ ลูกค้า ถ้าโดนแล้วเราก็เอาไปล้างมือให้สะอาดมันก็หลุดออกแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าตรงไหนเป็นคราบเลือดมันก็จะขึ้นขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราหยดไว้สักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบนะคะว่าหลุดออกหมดไหมผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบเลือดนะคะที่เสื้อวินเทจนะคะ ลูกค้า คราบเลือดหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้น้ำยาทำความสะอาดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ